ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะ สัปดาห์ที่ ห้าถึงเก้า มิถุนาค่ะ สัปดาห์นี้ก็มีลูกค้าทั้งหมด ห้า บริษัทนะคะ ซึ่งก็มีธนสิริเฟรเกนนะคะ ฟิปยานะคะแฮปปี้แลนด์ฮาริสันนะคะ ในส่วนของงาน Q Cellular ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ อยากจะฝากรบกวนพี่ก๊อฟนะคะ ช่วยตามเรื่อง ระบบ Q Cellular กรณีที่เป็น S ให้หน่อยนะคะ ซึ่งให้เร่งๆพี่ยอดกับพี่ชัดให้หน่อยค่ะ เนื่องจากว่า ถ้าเราใช้เวลานานไปนะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรอไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามีเจ้าอื่นเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรีบแก้ปัญหาส่วนลูกค้าที่ค้างไว้ของ Q House กับตัวประกันเนี่ยก็คือแจ้งลูกค้าให้รอไปก่อนนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ก็รับฟังนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือ แต่ว่าถ้าเกินอาทิตย์เนี่ยหนิงไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะเปลี่ยนใจหรือเปล่านะคะ ก็ก็ไม่อยากให้ให้ให้มีการยกเลิกไปนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็มีประชุมกับต้อมนะคะ เรื่อง ระบบการทำงานนะคะว่า ออพอดีมันมีปัญหานิดนึงเรื่องการส่ง report เรื่องส่งงาน ไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เลยประชุมกับต้อมนะคะว่าหาทางแนวทางแก้ไขกันนะคะ ก็ปรับให้เข้าใจกันนะคะ เพื่อที่งานมันจะได้ราบรื่นนะคะ แล้วก็สำหรับยอดขายนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะคะ ตอนนี้เก็บเงินนะคะ สรุปกับปุ้ยแล้วก็คือเก็บเงินได้ครบ สาม ล้านแล้วนะคะ ก็เหลือแค่เป้าเพิ่มเติมก็คือ หนึ่งล้านสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ ก็มีเวลาอีก สาม อาทิตย์นะคะ ก็คิดว่าน่าจะทำทันนะคะ เพราะน้องๆก็ช่วยๆกันนะคะ ก็ ตอนนี้ก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ สิ้นเดือนก็จะสรุปยอดให้พี่กอฟอีกทีนึงค่ะ วีคนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ